สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Onmyoji Arena ครับจะแนะนำตัวละครกันนะครับ ตัวที่เราจะแนะนำตัวนี้คือตัวที่ทุกคนต้องใช้กันนะครับเป็น support ที่ heal อย่างเดียวนะครับตีก็น่าจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือโมโมนั่นเอง passive skill ของโมโมนะครับ heal ใครบวกพลัง G 1แต่ไม่ถาวรนะครับ ถ้าเกิดตายก็ต้องรีใหม่ การ์ดที่สอง <coughs> ฮิว5นะครับ ให้เพื่อนหนึ่งคน การ์ดที่สามคือเลือกเพื่อนหนึ่งคน ก็คือชินามิของคิยิกามิของเราเนี่ย จะเลือกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ random การ์ดที่เกี่ยวกับตัวนั้นออกมาหนึ่งใบ แล้วก็นี่ครับ บวกพลัง G 2บวกเกราะ2ในรอบนั้นของเรานะครับ แล้วก็ ฟอร์มนี้นะครับเป็นฟอร์มของโมโมะ สุ่มฮิว3ให้เพื่อนที่รับบาดเจ็บหนึ่งตัว การ์ดนี้ชุบชีวิตเพื่อนนะครับ แล้วก็ฟอร์มนี้เป็นฟอร์มของโมโมะตอนเลเวล3นะครับ จะสุ่ม ฮิว2ให้เพื่อน2ตัวนะครับ ถ้ามีรับบาดเจ็บในฮิว2นะครับ ส่วนการ์ดนี้ ถ้า โมโมะไม่ตายนะครับ มันจะใช้ฟรีไม่เสียอะไรเลยนะฮะสุ่มไม่ใช่สุ่ม ฮิวไม่ใช่ฮิวนะครับ ชุบชีวิตเพื่อนทุกคนในสนามนะครับ ถ้าเกิดโมโมะตายมันจะเสียค่าคอร์สหนึ่งนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ชุบทั้งสนาม แล้วก็อีโวโมโมะอีโวโมโมะ ดีมากเลยนะครับ มันจะ ถ้า ฮิวใครมันจะบวกเลือดหนึ่ง เอ้ยบวกเลือดสองแล้วก็ damage สองแบบถาวรนะครับ คือมันจะอย่างนั้นเลยนะครับ แนวทางการเล่นโมโมะก็ เท่าที่แนะนำก็แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ ก็จะมี ฮิวหนึ่ง ไป ฟอร์มแล้วสองเนี่ยอีกสองใบนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตหนึ่ง ฟอร์ม ร่างสามอย่างนี้อีกสองใบ และ อีโวอีกสองใบนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับโมโมะ ง่ายๆภายใน2 นาทีครึ่งนะครับ ก็น่าจะถือว่าน้อยทีเดียว พบกันใหม่ครั้งหน้าตัวอะไรจะบอกเองนะครับ